โกทังคัตวาสุขังเสติ ฆ่าความโกรธได้ย่อมอยู่เป็นสุข วันศุกร์วันดีมีโชคชัย หวังสิ่งใดขอให้ได้ผลสำเร็จ ทั้งแก้วแหวนเงินทองและเครื่องเพชร งดงามเสร็จสมประสงค์จำนงหมาย พระพุทธรูปปางลำพึงเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดของท่านที่เกิดวันศุกร์ ที่มาของพระพุทธรูปปางลำพึง ภายหลังจากตรัสรู้ได้ไม่นาน ขณะที่พระพุทธเจ้าทรงประทับใต้ต้นไทร ก็ทรงรำพึง พิจารณาถึงธรรมที่ทรงได้ตรัสรู้ ว่าเป็นธรรมที่ละเอียดลึกซึ้ง และยากเกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจได้ จึงเกิดการท้อพระทัย และคิดจะไม่สอนชาวโลกแล้ว เมื่อท้าวสหัมบดีพรหมทรงทราบก็เกิดความร้อนใจ จึงได้มากราบอาราธนาให้ทรงแสดงธรรมว่า ในโลกนี้ยังมีบุคคลที่มีกิเลสเบาบางพอฟังธรรมได้อยู่ พระพุทธเจ้าทรงคิดพิจารณาแล้วก็เห็นชอบด้วย จึงได้ประกาศทำคำสั่งสอนจนกระทั่งเสด็จดับขันธปรินิพพาน พุทธศาสนิกชนจึงได้สร้างพระพุทธรูปปางลำพึงขึ้นมา ท่านที่เกิดวันศุกร์ถ้าอยากร่ำอยากรวยอยากโชคดีมีชัยเสริมดวงเสริมชะตาเสริมบารมี ขอให้สวดพระคาถาบูชาพระประจำวันเกิด พระคาถามีชื่อว่าพระพุทธเจ้าตวาดป่าหิมพานต์ สวดบูชากัน ยี่สิบเอ็ด จบตามกำลังวัน พระคาถามีเพียงสั้นๆว่า วาโทโนอะมะมะวา แล้วท่านจะเจริญรุ่งเรืองทำกิจการใดๆก็จะประสบผลสำเร็จ ขอให้ทุกท่านโชคดี เจริญธรรม